สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนทางช่อง YouTube Old School นะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพานะครับเพื่อนๆไปชมการอ่าเขาเรียกอะไร restore รถแล้วกันนะครับ จะเป็นรถรุ่นอะไร เดี๋ยวเราไปดูคลิปวันนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
อ่า นี่ครับผม รถคันที่วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ เป็น Mitsubishi Galant GTO นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ เนี่ย นี่ คันนี้ต้องบอกเลยครับว่าเอามาส่งเก็บงานให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เรามาดูกันแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้เราเก็บอะไรกันไปบ้างนะครับ ไปไปดูภายในกันนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยครับว่าภายในได้มาแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยสภาพดีมากนะครับก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ เช่นตรงนี้นะครับ มือหมุนประตูนะครับ ที่หลุดไปแล้วก็เก็บงานให้ลูกค้าเรียบร้อย ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มาดูกัน อ่า ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ สองฝั่ง แล้วก็มีด้านหลังนะครับ ด้านหลังผมก็ใส่ให้แล้วนะครับ อ่า นี่ครับ คันนี้บอกเลยว่าภายในสวยมาก เปลี่ยนให้เป็นแบบอลูมิเนียมเลยนะ สองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็มีชิ้นหน้านะครับ ชิ้นหน้าที่เอาไปทำสีนะครับ ก็เป็นกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าชิ้นนี้ชิ้นยาวๆชิ้นหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ส่งทำสีอยู่สีเดียวกับตัวรถนะครับ ลูกค้าเขาสั่งไว้นะครับ แล้วก็มีเก็บสีห้องเครื่องภายในนะครับ ให้แล้ว แล้วก็อาจจะมีตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นฝาปิดถังน้ำมันนะครับ ตรงนี้ก็ถอดไปเก็บสีให้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันที่อู่สีนะครับ ไปรับงานแล้วก็มาให้พี่แอนเขาใส่อะไหล่นะครับ เข้าไปในรถก็ถือว่าเป็นการเสร็จสมบูรณ์ของเจ้าคันนี้ครับ เพราะว่าคันนี้เครื่องยนต์ได้มาสภาพดีมากนะครับ ขับใช้งานได้ปกติไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วนะครับ ก็เหลือแค่มาเก็บงานให้ลูกค้านิดหน่อยนะครับคันนี้ อ่าเพื่อนๆครับมาแล้วครับอันนี้ก็เป็นกระจังหน้าที่เรายกไปทำสีมานะครับ อันนี้ก็ให้พี่แอนเขากับ พี่ไรช่างนะช่วยกันใส่นะครับ หลังจากที่เมื่อกี้เราเอากระจังหน้ามาแล้วก็มี ยา ซิลิโคนเข้าไป ให้ตะแกรงข้างหน้ามันติดกับกระจังหน้าชิ้นเดียวกันนะครับ ดูวิธีการใส่
เอาละ ตามมาไม่มีตัว
สีสวยมากสีเดียวกับตัวรถเลย คันนี้ต้องบอกว่าเก็บงานอยู่ประมาณสาม สามถึงสี่วันนะเพื่อนๆ เพื่อที่จะรอการประกอบนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวให้ดูสภาพโดยรวมตอนนี้นะครับ สิ่งที่เราถอดไปทำสีก็จะมีฝาถังน้ำมันนะครับเพื่อนๆ อ่า ตรงนี้นะฮะ ถอดไปครับไปเป็นต้นแบบนะครับ เพื่อที่จะให้สีตรงกับกระจังหน้านะ เพราะสีที่มาตอนแรกกับตัวรถมันคนละสีกัน นี่ก็ขันน็อตเข้าไปละ
ไม่มีแว่นเลยมองไม่เห็น
เขาบอกว่ากระจังหน้าชิ้นนี้หล่อขึ้นมาใหม่นะ เขาเรียกอะไรนะพี่เรซินหรืออะไรนะพี่
เออเรซิน
เรซิน
ยายแก้วอ่ะ
หล่อขึ้นมาทรงเดียวกับ ของเดิมมันเลย ห้องเครื่องก็เก็บ สีเรียบร้อยนะครับ
ดำทั้งคัน
ตอนแรกมาแรกๆเป็นไงพี่สีมันโอเคไหมพี่ที่พี่ดู
สีแล้วก็มันก็กระเทาะกระเทอะเอ่อร่อน
ลอกๆครับ
แล้วเป็นสนิม
พี่ทำอะไรบ้างครับ
ก็เก็บสีห้องเครื่องทั้งหมดอ่ะ
อืม
ก็มันก็
จุดไหนที่เป็นรอยครับพี่
เออไม่ทำทั้งห้องเลย
ทั้งห้องเลย
เออเพราะว่าไม่งั้นมันจะด่าง
ครับ
แล้วก็เลยพ่นทั้งห้องเลย
อืม
แล้วก็พ่นราวไอดีให้ใหม่
ครับผม
แล้วก็หม้อน้ำ
ครับ
ก็เก็บไอ้ที่เป็นสนิมอะไรพวกนี้
ครับ
เก็บไปเก็บมาก็เลยพ่นแม่งหมดเลย
<laughs> เอาให้เนียนเอาให้เนียน เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ อ่า เรียบร้อยสะอาดมาก หูดำตัดแดงสวยจัดเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวรอตอนประกอบเสร็จอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ชมกันนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงใส่น็อตขันน็อตประกอบกระจังหน้าอยู่ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Mitsubishi Galant GTO นะฮะนี่ดูให้พี่อันถอยมาให้เพื่อนๆชมอีกหนึ่งรอบนะครับคันนี้บอกเลยโคตรสวยสีดำ โอ้โหโคตรสุดเลยคันนี้สวยจริง เดี๋ยวรอ ชมตอนผมเอาไปขับ เล่นอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ให้พี่อัน test รถให้ดูก่อน โอ้ยโคตรสวยเลยคันนี้บอกเลยสีอย่างสวย เก็บงานให้ครบทุกจุดแล้วครับพร้อมส่งให้ลูกค้าเร็วๆนี้แล้วครับนี่ เบิ้ลเบิ้ลหน่อยได้ไหมเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย อีกทีพี่ โอ้เสียงเพราะดี เสียงเพราะมาก
เครื่องนิ่งรอบดี
น้ำมันออกจากท่อด้วยพี่เป็นไรปะ
อ้าวก็น้ำออกทีวีเพราะแสดงเผาไหม้หมดจด
อ๋อ มีมีน้ำออกเดินเพื่อนน้ำแตกน้ำแตก
แต่ถ้าแต่ถ้าวอร์มเครื่องและน้ำออกท่อและทิ้งไว้อะท่อจะผุ เพราะนั้นการเก็บรถอะต้องเอารถออกไปซัด
อ๋อ อ่า
ถ้าไม่เอาออกไปซัดเนี่ยเราวอร์มเครื่องทุกเช้าน้ำจะขังอยู่ในท่อและท่อจะผุ
อ่า อ๋อโอเคพี่ขอบคุณมากเลยครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันนะครับให้พี่อันเก็บงานให้วันนี้
เชิญครับนายเรียบร้อย
<laughs> ขอบคุณครับพี่ อ่าเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว เร็วๆนี้จะเอาไปส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับรอรับได้เลยพร้อมใช้เลยคันนี้เก็บงานเรียบร้อย ทุกอย่างติดครบทุกจุดนะครับระบบไฟเครื่องยนต์ช่วงล่างดีแอร์เย็นนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับ Mitsubishi Galant GTO นะ ใครชอบคันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้หน่อยนะครับ โอเค โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอขับรถออกไปเติมน้ำยาแอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวทำคลิปให้เพื่อนๆชมกันต่อนะฮะ
เครื่องดีเกียร์ใช้ได้
อ่าเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บน Mitsubishi Galant GTO แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะพาเจ้าคันนี้ไปเติมน้ำยาแอร์กันนะครับเป็นช่วงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่เก็บรถมา สามถึงสี่ วันนะครับเก็บรายละเอียดเก็บงาน ทั้งภายในและภายนอกเรียบร้อยนะครับรถสวยพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปเติมน้ำยาแอร์กันนะครับ อยู่ในแถวคลองสามลำลูกกาเนี่ยนะฮะออกมาเจอรถติดเลยนะครับผม ให้ดูความสวยความงามค่ะคันนี้โอ้โหผมบอกเลยว่าพร้อมใช้เลยสวยจริงๆเก็บงานดีๆเนี่ยบอกเลยว่ารถมันใหม่ มากๆเลยนะเพื่อนๆไม่ใช่เห็นรถเก่าๆยุคแบบหกศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วขี่ไม่ได้ขับไม่ได้ไม่ใช่นะเก็บงานดีๆเนี่ยโคตรหล่อเลยนี่กระจกข้างหน้าเป็นไงฮะ กระจกแนวเรโทรต้องอยู่ฝาโปร่งหน้าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ นี่กระจกหลัง มองได้ อ่ะ เดี๋ยวขอขับรถก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ร้านเติมน้ำยาแอร์นะฮะ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็มาถึงอู่ อ่าเช็ค ระบบแอร์นะครับเติมน้ำยาแอร์ให้คันนี้ก่อนนะครับไปดูกันว่าช่างเขา ทำยังไงนะครับให้แอร์กลับมาเย็นเหมือนเดิมนะครับร้านนี้ผมมาทำประมาณ สองสาม รอบแล้วไม่แพงเติมน้ำยาแอร์อยู่สองร้อยห้าสิบบาทเองนะครับแล้วก็เช็ครั่วเช็คอะไรต่างๆนะครับราคาไม่แพงนะครับอยู่คลองสามลำลูกกานะฮะ ติดถนนใหญ่เลย ราคาให้เพื่อนๆดูเลย ครับอันนี้ก็พี่ไลพี่ไลช่างที่อู่พี่อันมาด้วยนะครับเดี๋ยวเอามาเติมสองคันเลย อ่ะช่วยพี่เขาโฆษณาให้ เผื่อใครอยากเติมน้ำยาแอร์มาที่นี่ได้เลยนะครับราคากันเองนะครับไม่แพง รถคลาสสิกรถใหม่ทำได้หมดนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆเรียบร้อย เช็คแอร์อย่างเย็นเลยนะครับบอกเลยสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะมีอยู่จริงนะครับ นี่ โหเย็นฉ่ำเลยเมื่อกี้พี่บอกว่าตรงกลางเนี่ยโคตรเย็นเลย อากาศคนละเรื่องกับตอนแรกที่มาเมื่อกี้เลยนะ
มาแบบตอนที่บอกไง
ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ
ครับลุยกันต่อ
นั่นแหละลองอธิบายเขางั้นน่ะง่ายกว่า
ได้พี่ขอบคุณครับ โหยขึ้นมาโคตรเย็นเลย บอกเลยว่า คนละเรื่องกับตอนที่ขับมาตอนแรกเลยนะครับเนี่ย โอ้โหขอถอดแมสก่อน ร้อนมากตอนนี้คือแบบ เย็นขึ้นเยอะเลยนะสองร้อยห้าสิบเฮ้ยไม่น่าเชื่อ <laughs> คือผมมาเคยเอาแลมด้ามาเอ่อเติมน้ำยาแอร์ร้านนี้ทีหนึ่งแล้วนะครับพี่เขาบริการดีนะครับแล้วเขาก็แนะนำดีนะครับว่ารถเราอาการประมาณไหนอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ต้องแพงมากนะพูดถึงอะแอร์แต่จริงๆอะบางคนเขาไม่รู้ไงเขาคิดว่าเฮ้ยเข้าซ่อมแอร์ทีโดนเป็นพันแน่นอนอะไรเงี้ยมันรั่วมันอะไรเงี้ยคือจริงอะถ้ามันไม่รั่วเราลองใช้ไปก่อนเมื่อกี้พี่แนะนำผมนะลองใช้ไปก่อนเพราะอย่างรถแต่ละคันอะเขาเดินท่อยางมาแล้วก็พวกไอคอนโซลรถอะไรเงี้ยมันเดินระบบไม่เหมือนกันแต่ละคันนะครับเพราะว่ารถใหม่รถเก่าอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันพูดง่ายๆเขาก็เลยว่าผมลองใช้ดูก่อนถ้ามีอาการอะไรที่มันทำให้ไม่เย็นหรือว่ารู้สึกว่ามัน ไม่ไม่โอเคแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อยเข้ามาเช็คใหม่นะครับเนี่ยให้ดูเลยนะครับ พร้อมใช้เลยคันนี้บอกเลยเจ้าของได้ไปนี้แบบ สบายเพลินๆเลยแอร์ตรงกลางอ่ะโคตรเย็นเลยเพื่อนๆเนี่ยแอร์ตรงเนี้ยโคตรเย็นเลยฝั่งนู้นก็พอใช้ได้นะ ส่วนฝั่งนี้ก็ออกบ้างแต่ไม่ได้แบบเย็นแบบเย็นฉ่ำแต่ผมว่ามันไม่ใช่ตอนกลางคืนด้วยแหละถ้ามันตอนกลางคืนมันก็น่าจะเย็นกว่านี้นะครับ
So cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright.